มีเรื่องนะกรณีที่แบบว่าข่าวออกมากันตั้งแต่เมื่อสองปีที่แล้วนะครับการที่ผมเทกองละครนะฮะเราก็มารู้อีกทีว่าอ่ะมีคดีเรื่องการฟ้องร้องกันเกิดขึ้น
หรือว่าบอกเป็นคร่าวๆเป็นเจ็ดหลักนะครับเจ็ดหลักครับเพราะว่าทางกองถ่ายก็เสียหายไปพอสมควร
อาครับ
ก็กลายเป็นประเด็นเดือดเมื่อ สอง ปีก่อนที่ถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลกันเลยนะครับ กับประเด็นของนักแสดงหนุ่มอย่างบิ๊กทองภูมิ ที่เมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้ว เจ้าตัวโดนทางด้านของผู้จัดชื่อดังอย่างบอยพีรพล ผู้จัดละครบริษัท Good Boy Entertainment จำกัดฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย จากการที่เจ้าตัวไม่ยอมมาถ่ายละครเรื่องวิญญาณแพทย์สยามให้จบ จนทำให้เกิดความเสียหายกับกองละครมูลค่าหลายล้าน และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็ได้มีการพูดคุยไกล่เกลี่ยกันมาแล้วถึง สอง รอบ แต่ก็ตกลงกันไม่ได้สักที จนล่าสุดเมื่อวันที่ หก มิถุนายนที่ผ่านมาทางด้านของบิ๊กทองภูมิก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดังกล่าว ร่วมกับบอยพีรพลและทนายของทั้งสองฝ่าย ซึ่งทางด้านของบิ๊กก็ได้ออกมายอมรับผิด และจะมีการชดใช้ค่าเสียหายให้กับพี่บอยเป็นจำนวนเงินถึงเจ็ดล้านตามความเสียหายที่กองละครได้รับ โดยบิ๊กก็ได้บอกผ่านการให้สัมภาษณ์ว่าเมื่อ สอง ปีที่แล้วมีข่าวมาว่าผมเทกองละคร เราก็รอเวลาที่จะออกมาพูด คือมีผู้ใหญ่มอบหมายงานให้ผมทำแล้วพอถึงเวลานึงมันก็มีคำสั่งออกมา ซึ่งผมไม่ได้ตัดสินใจเอง ทางผู้ใหญ่ก็บอกว่าจะเคลียร์ทุกอย่างให้ แต่พอมารู้อีกทีก็คือโดนฟ้องแล้ว ผมก็รอว่าผู้ใหญ่จะจัดการยังไงจนมาถึงวันนี้ ผมก็คิดว่าทุกอย่างมันควรจะจบลงได้อย่างสันติ และได้รับความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย แต่ละคนจะได้เดินหน้าต่อไปได้
หรือว่าบอกเป็นคร่าวๆเป็นเจ็ดหลักนะครับเจ็ดหลักครับเพราะว่าทางกองถ่ายก็เสียหายไปพอสมควร
อาครับ
นะครับก็มีผู้ใหญ่นะมอบหมายนะให้ผมไปทำงานนะถึงเวลาเนี่ยมันก็เป็นคำสั่งไม่ใช่เรื่องของการตัดใจผมนะครับก็บอกว่าจะไปเคลียร์ทุกอย่างให้จบเราก็มารู้อีกทีว่าอ่ะมีคดีเรื่องการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นนะครับ
หลังจากนั้นทางด้านของบิ๊กก็ได้มีการขอโทษบอยพีรพล พร้อมกับยืนยันว่าทีมงานของพี่บอยน่ารักทุกคน เราเคยทำงานร่วมกันมาก่อนเป็นสิบปีแล้ว แต่อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่การตัดสินใจของผม ส่วนทางด้านของพี่บอยก็ได้เปิดเผยว่ายังพร้อมให้โอกาสบิ๊ก คนเราทำผิดพลาดกันได้ บิ๊กก็ได้รับบทเรียนกับสิ่งที่ตนทำลงไปแล้ว นอกจากนี้ทางด้านของทนายก็ได้มีการบอกอีกด้วยว่าที่จริงบิ๊กต้องมาถ่ายละครต่อให้จบ แต่ทางผู้ใหญ่ของบิ๊กบอกให้ไม่ต้องมาถ่ายต่อแล้วเดี๋ยวเคลียร์เอง แล้วบิ๊กก็มารู้ทีหลังว่าเกิดการฟ้องร้อง ทางบิ๊กก็พยายามคุยมาตลอดว่าผู้ใหญ่คงไม่จัดการ บิ๊กเลยบอกว่าเรื่องนี้เดี๋ยวบิ๊กจะจัดการเอง พร้อมกับยอมจ่ายค่าเสียหายด้วยตัวเอง
เพราะเราไม่ผมว่าเราไม่ได้เกลียดกันหรือเราไม่ได้มีอะไรเรา
น้องเขาก็ รู้สำนึกผิดแล้วก็ขอโทษแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เขาทำ
ผมก็เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจบผมจัดการเองจบ